สวัสดีครับ กินย่างหมู กินผู้เดียว มาดิว่าสิไป มาดิกินผู้เดียว มะเขือสามหน่วยพ่อ มีแจว ถั่วสองพ่อ อ้ายขาดบ่ได้ ติบข้าว ถามมาว่าเกรงใจว่าสิกินเบิดติบ
เกรงใจแล้วนะ
จกออกมาเอา
ขนาดเกรงใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิปิดเขา กินเนื้อ เดี๋ยวมันสิผิด
คิดไว้ตัวเอง
จกออกมาก่อน
เตาหนึ่ง ประหยัดไฟเลย
สเต็กหมู ไม่ไหม้นะ
ย่างแบบฉ่ำๆเลยนะ
ไม่ไหม้นะ คันหลุดมือนี่ห่วย ที่เด็ดโลดนะฮะ
ฮะพอมายังเหรอ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อน พอมันไหลหลายๆแล้ว
เล็บกระดำดำ มีมีดกับส้อมไหม กินแบบนี้มันกินไม่ค่อยเป็นนะ
เอาเหรอ
มีดกับส้อมมันต้องมาจิ้มแล้วก็หั่นหั่นอย่างนี้แหละ
เอามาเดี๋ยวหั่นให้กิน เอามาเดี๋ยวหั่น
แต่นี่มาคุยคุยเอามันไม่ได้ โอ้ กิน
เอามา
เหมือนในภัตตาคารเขาน่ะนะ
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
จะหั่นให้
เอา เอาไปบ่ล่ะ
เอาของมาให้หั่นเนาะ แล้วกินบ่เป็น อย่านะ
ไม่เข้าใจ
อืม นี่ ส้อม
ไม่เข้าใจ กินสเต็กอ่ะ เขามาอย่างนี้ เขามาทานกินเอง เหมือนในภัตตาคารเลยนะ นี่ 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 สเต็กเนาะหรือว่า บ้านเฮาว่าปิ้งซีน <laughs>
นี่นะ
ซีนหมู นี่ ใจเย็นใจเย็น ทำคลิปอยู่ เขือ อันหนูเป็นน้ำตกหมู ทำไมมันอร่อยอย่างนี้
ท้องไหนแผ่นใหญ่อยู่ ของเรามันน่ะ แซ่บบ่แจ่ว บ่รีวิว
เราไม่ต้องพูด อร่อย นี่เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาแดก ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่รีวิวให้กูเลยนะกูถาม แซ่บไหม
กินไปเนี่ย
แข็งใจกิน
โอ้ย
ขาดอีกอย่าง โมโหว่าขาดยัง
ขาดน้ำซุป ปุ๊บมันลองคอ นี่นะ นี่ขาดน้ำซุปพี่น้อง มันติดคอหน่อย โอ้ย
วันนี้มันมีกินดีกว่าไม่มีกินเนี่ยกินไปเถอะ
เอาไหนบอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรกิน
ว่าวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปอีก
ของ
เออเราไม่แน่ไม่นอน
เอ้ยไม่ต้องพูด
คือทำคลิปอยู่
ทุกคน นี่ อ้าว
เผ็ด
อีกคำหนึ่ง บอกว่าไม่ต้องพูด ติดมันทุกคน ใส่กับน้ำจิ้ม ข่าวข้ามมือยัง
พี่เดี๋ยวข้าม
ล้างมือ กินแล้วค่อยล้าง
ตักเลย
เสร็จแล้ว
ตักเลย
กระป๋อง
นี่ครับ